นั่นเน็ต
อ่ะ record
มันต้อง
โอเค
มันต้องทำภารกิจหลายๆคนเหรอ
ใช่ เอ้ยมันเป็นโหมด online เนี่ยโหมด local เอาอันไหนก่อนดีเนี่ย
ถ้าเข้าไปเนี่ยไม่ทำหรอกภารกิจอ่ะเข้าไปตีพี่โตก่อนแหละ
tutorial อ่ะ ไอ้เหี้ยมีแมวด้วยสัตว์
เข้าไปหม่ง เข้าไปห
มี
มามาโหลด
ม่งพี่โต
แมวด้วย
มาโหลดมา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 
ก่อนเลย
เราก็ต้องไปโหมด online ก่อนเลย
โหลดมาโหลดมาโหลด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คลิกกับผู้เกม
อันนี้มันได้แต่ พี ซี ใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ทำอะไรกันเนี่ยครับโต เอาโหลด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 เร็วเร็วโหลดโหลดด่วน
โหลดมาก่อนโหลดมาก่อน
มันกี่เมกเนี่ยแล้วกูจะโหลดเสร็จ
ทำไม ไม่ไม่ไม่กี่เมกเอง
เมื่อไหร่เนี่ย
อ่า
อ๋อ เน็ตกูก็เน็ตมือถือด้วยประเด็นนะ
ประเด็นประเด็นหลักเลยอะ
คือ
hotspot มือถือ
ตอนเนี้ยมัน มัน มันล็อกห้องกันจะเยอะอะ
มันแบบมันเล่นกับเพื่อนไงใช่ไหม
ใช่ใช่มันเกมมันเพิ่งออกมาให้ demo วันนี้
เอามารวยโหลดเร็วๆมารวย โหลดเร็ว
อ่าเดี๋ยวกูไปดู gameplay ก่อนเนี่ย gameplay เนี่ยเนี่ยระบบ control มีแค่นี้เอง คือใช้จอยก็ได้นะแต่ถ้าใช้คีย์บอร์ดก็เนี่ย A W S D F เนี่ย มา
Hello, and welcome to the Party Animals tutorial. Have a look around.
อ่ะ ถ้า
Take it all in.
อยากจะหมุนจอใช่ไหมกดไอ้ตรง scroll เมาส์คลิกค้างไว้แล้วก็หมุน
Wonderful. Now, try to walk around a bit.
มันก็จะให้เราเดินไปทางขวานะ
Move on to the next room when you're ready. You see that wee thingy that just popped out?
อ่า ลักษณะการเดินนี่คือแม่
That is the stamina bar.
ง ไป ตามหน้าจอเราเลย
You need stamina to run, attack,
เดี๋ยวถ้าอย่างเงี้ยก็ คือขึ้น
climb, or carry things around.
ขวาซ้ายใช่ไหมแต่ว่า
Better keep good track of it at all times.
ถ้าหมุนหน้าจอมาอย่างนี้ ถ้าเราอยากจะไปข้างหน้าก็คือเดิน
Okay, now,
W
run across the room.
แต่ แต่เมื่อกี้เราต้องกด
Go, go, go.
D ใช่ไหมอันนี้ มา W ละ
Jump over the gap. A little run-up lets you jump further.
อ่ะถ้าอย่างนี้ ปุ๊บ เราจะต้องกระโดดไปข้างหน้าแนะนำว่าถ้าจะให้ถนัดก็มุมกล้องนี้ กดชิปกระโดด ได้แล้ว
You can grab everything in the game. Pick up the green cube thing.
ไหนมาโหลดยังมารวย
เก็บเก็บกล่องเก็บกล่อง
คุณไม่อาบน้ำอ่ะ
ผมไม่ได้ on ดิสในคอมพี่
กดชิปค้าง
Yes, yes, just like that.
กด ชิปค้างยกของ
ไปอาบน้ำก่อนไป
เอาเราเล่นเล็ก
Now, put the cube thing onto the metal pressure
ในคอมไหมล่ะ
เล่นแล็กในคอม
sensor to unlock the door.
ไม่ได้โหลดดิสมาดิในคอม
Chop, chop.
อ่ะ
โหลดโหลดในคอมเนี่ย
ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
You can throw things far away. Try throwing the cube across the gap.
ทำไมอ่ะ
แล้วเราเข้าเข้าเว็บเลยเข้าเข้าเว็บ
เออ
Google แล้วพิมพ์ Discord แล้วใส่รหัสลงไปแค่นั้นเลย เสร็จแล้วเว็บในคอมอ่ะ
เออกระโดด โดยความคล่องแคล่วยกขึ้นมาเอ้าหล่น คือหมุนจอแล้ว ไม่ถนัดด้วยนะ
นี่แป๊บเดียวเสร็จแล้วเห็นไหม
อื้อ
กี่เมกกันอะ
ไม่ไม่รู้เลยเสร็จแล้ว
นิดเดียว อึ๊
เดี๋ยววะ
นี่นี่เข้าเกมได้แล้วเนี่ยโดดแป๊บเดียวเอง
เอ้ย
stream เหรอ
ใช่เป็น
อืม
stream
แม่งเอ้ย
เนี่ยผมโหลดเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้โหเน็ตอะไรอ่ะเน็ตอะไรอ่ะใช้เน็ตอะไร
เกมเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยโปรแกรม
ผมก็โหลดแป๊บเดียวเอง
Discord ชื่ออะไรวะเนี่ย
แป๊บเดียว
โปรแกรม Discord ชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปิดแป๊บ
เออ
ก็พิมพ์ว่า Discord ไงโอ้โหอย่างนี้มันไม่ฉลาดขึ้นมา
เออ ดึงขึ้นมาอ่าวาง
See that uh, punching bag? Time to learn a couple of moves.
มันบอ กว่า
Throw a couple of jabs for a start.
เราจะต้องต่อยกระดอบทราย ป๊อด มันบอกว่าถ้าเรา วิ่งแล้วก็ต่อย อึสอึสอึอึอึ เดี๋ยวเดี๋ยว เออหัวโมงเอาหัวโมง เออ เดี๋ยวแม่งดิ้นลงไปดิ้นด้วยจัด
ออกมาเกมค้างเลย
มันจะงึกงักงึกงักหน่อยเพราะว่าเราไม่ถนัด ต้องฟาด ฟาดมัน เออ เหี้ย
กว่าจะพิ้วอะเนาะ
เออนานน่ะบอกเลยแม่งกว่าจะผิวอ่ะ นะ
อันนี้เรื่องเปรตเหรอ
โยนทิ้งไปก่อน
Quite a sizable head you've got there. Try some headbutts, why don't you?
อ๋อง มันบอกให้เฮดบัต เออแม่งกลิ้ง เออ เออ
ไหนพี่โต
เออไอสัตว์
Oops, sorry,
ไหนพี่เข้าไปดูดิสองคนเป็น
forgot to mention.
ไอ้
ไง
You can get knocked out by your own attacks from time to
เหี้ย
ลิงก์ที่เหลงส่งให้อ่ะโหลดเลย
time. I won't forget again, I promise.
ไม่ใช่หมายถึงพี่อะลองเข้าไปดิเป็น
แม่ง
ไง
Now, try a heavy punch.
แม่งหลอกให้ผมเอาหัวโขกไว้เหี้ยแม่งแล้วกูก็สลบ
เข้าอยู่
ทำไมมันไม่ขึ้นให้โหลดวะงง
มันบอกว่าถ้าเราวิ่ง
Jump and kick.
เออ
Drop kick.
อืม
เอ
To pick up weapons, you'll need to align your hands with the handle.
อไอสัตว์ โอ้ยกูกระโดดถีบเป็นด้วย
Pick up the lollipop. Hit the punching bag with the lollipop.
เอ้ยมันโหลดไม่ได้เว้ยทำไมวะ หรือว่ามันกำลังโหลดอยู่วะ
เนี่ยผมมาแล้วเนี่ย
เออ ไอ
Truly spectacular.
้
Now, drop the lollipop and let's move on.
เออไป
You can climb walls too.
โอ้ สองกิก
Climb over this net to get to the next door.
มันบอกให้กูทำอะไรวะ spacebar
Attack, climb or carry things around.
Better keep good track of it at all times. Okay, jump over the gap. A little run-up lets you jump further.
L
เดี๋ยว
L ชิปนี่คืออะไรวะ
เก่งดิแม่งยาก เฮ้ยได้แล้ว
เอากดชิปวิ่งไว โดดเลยครับ
อ่า <laughs> กูพยายามจะกดตัวดีไว้ยแม่งไงมันวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วดูมันดำ
ถ้าอยากสวย
โอ้ย
There, sounds just. Now, throw the cube across the metal presents to unlock the door. Chop chop.
กูต้องขึ้นไปยังไงวะ
You can throw things far away as well. Try throwing the cube across the gap.
เอ้ย
เออขึ้นได้แล้ว เฮ้ยหมีหยุดที่หนี
สแกนยังไงวะเนี่ย
เฮีย นี่
สแกน สแกน สแกน
อ๋อ
So that's a punching bag. Time to learn a couple of moves.
เอ้ ยแม่งเหนื่อย ไหนกูเอาใหม่ ดิ
But a couple of jabs will stop.
มันล็อกเป้าไม่ได้เหรอ
เราต้องต้องกด spacebar กับคลิกค้าง พร้อมกัน เนี่ย ลงมาแล้วก็กด spacebar กับคลิกแล้วค้างเอาไว้ ค้างไว้ แล้วก็ถึงข้างบนแล้วก็กดเดินไปข้างหน้านิดนึง เออเออ ไปข้างหน้าสิโว้ย ไอ้เหี้ยอึด
อยู่ที่ไหน อยู่ใน General หรอ
เออมึง เนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย มีความรู้สึกเหนื่อย
People will try to hit you left and right.
ไหนวะผมหา
Luckily, Dodge Roll can help you avoid them.
ดาวน์โหลดไม่เจอ
Try to roll across this bridge.
เนี่ยกำลังโหลดอยู่ Free Demo
ศูนย์กลางปั๊บปั๊บ
อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย
ผู้เล่นคนเดียว
โอ้
พี วี พีรีโมท stream เปิดใน
โอ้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 
stream แบ่งปันฝังโค้ดไหนวะดาวน์โหลดผมหาไม่เจอเนี่ย เปิดใหม่ดิ
มึงว่ากูจะไปยังไงวะ อุ้ยเหี้ย อึด อึดอึดอึดโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งรอดมาได้ อ้าวบูมกูเจอคู่ต่อสู้แล้ว กูต้องสู้กับไอ้เค กูกระโดดไป
Look how far you've come.
headbutt เลย headbutt เลย
I'm proud. I truly am. K O.
เฮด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 
เออ
Now,
บัตต้องกดอะไรเฮดบัตอะ
เออ
throw him off.
headbutt กดคลิกไอ้ไอ้หัวโขกเลย
เอ้ยมันมันต้องใช้รหัส
คิดอะไรนะ
Steam ด้วยเหรอ
เออใช้ดิมันเป็นเกมบน Steam กู
ผมไม่มี
เดี๋ยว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 
ใช่ต้องต้องใช้โปรแกรม Steam
อืม
ไม่มีเลย
ไป
ไม่ได้สร้างเลย
โหลดแป๊บเดียว
เออกระโดดถีบไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าผมไม่มีรหัส Steam
อีโดดถีบ
เฮดเฮดบัตต้องกดอะไรนะคลิกอะไรนะ
เข้าสู่ระบบ
headbutt อะ โหล
ฮะเดี๋ยว
เฮดเฮดบัตกดอะไร headbutt อะ
headbutt กด คลิกตรง scroll เมาส์อ่ะ
อ๋อก็เมาส์คลิกอะ เออทำไมทำไมผมคลิกมันกลายกลายเป็นต่อยวะกอเมาส์
เดี๋ยว อ่า กด scroll เมาส์ คลิกเดียวอ่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยว
สงสัยกูต้องต้องโหลดทิ้งไว้คืนนี้แหละ คืน
เอ้ยโดดถีบ ต่อยต่อย โอ้ยเหี้ยแม่งจับกูโยนลง
Oops, sorry,
ลุกออกมาหนู
forgot to mention. You can get knocked out by your own attacks from time to time.
เออ เอาแม่งกระโดดลงเอง
I won't forget it, I promise. Try a head punch.
งอแงใช่ไหมอ่ะอ่ะ
เข้าเมล เข้าเมลก็ไม่ได้เนี่ยโอ้
สลบเลย ลุกขึ้นมา เออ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  เออเออ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นแหละทีมัน
ใช้ Hotmail ไม่ได้เหรอ <coughs> หรือต้อง Gmail
ใช้ได้ผมผมก็ใช้
ได้
เออ
Hotmail
ได้
ไม่เห็นได้เลยอ่ะผมเนี่ย
เออ เออ
เร็วนะ
สมัคร Steam ก็ไม่ได้
เออ เออ
dot
เดี๋ยวสลบอย่าดึงกูลง
com
อย่าพึ่ง เออ
ไม่ได้
เออ
<laughs> That was not too bad at all, was it?
เอ อ
You can go to the next room, whenever you're ready.
เออ เรียบร้อยผ่านแล้ว ใช้เวลาสิบเอ็ดนาที <laughs> เออ เอาเว้ยแม่ง
Fantastic.
โกรธเกลียดแฟนตาติก